นี่ก็คือกล้วยสุกงอมนะคะ เป็นสีดำๆแบบนี้เนาะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะเพื่อนๆ เมื่อเรารับประทานไม่ทันหรือกล้วยมีเยอะเกินไปเราจะเอามาแปรรูปกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็จะแกะกล้วยเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องปอกเปลือกออกเนาะ เดี๋ยวเขาจะเปื้อนกับเนื้อกล้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล้วยก่อนจ้ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปอกกล้วยนะคะ ปอกเปลือกกล้วยเนาะ ก็ปอกปกตินี่แหละ กล้วยเขาจะงอมนะคะ แต่ก็ไม่เน่านะคะ อืม ก็จะสีสวยนะคะ พอเราปอกกล้วยแบบนี้ได้แล้วเราก็จะมาผ่าครึ่งนะคะ เพื่อน ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ จะผ่าเป็นสามชิ้นก็ได้แล้วแต่เราชอบ กล้วยสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ แม่ผึ้งได้ปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยนะ ส่วนเปลือกกล้วยนี้อย่าทิ้งนะคะ เป็นปุ๋ยต้นไม้ได้นะคะ เอาไปใส่กับกระถางต้นไม้เป็นปุ๋ยได้นะคะ เพื่อนๆอย่าทิ้งนะ เปลือกกล้วยสุกงอมแบบนี้มีประโยชน์นะคะ เราจะนำกล้วยนะคะ เข้าไปอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ เพื่อจะให้เขาแห้งนะ เหมือนที่เราตากแดดนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ตากแดดนะ เราจะสามารถอบได้ทุกเวลาเลย เวลาฝนตก เวลาไม่มีแดดยังไงเราก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันจ้ะ เราก็จะมีตะแกรง แม่ผึ้งจะใช้สองชั้นนะคะ คือชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะคะ แต่เราก็จะใส่ชั้นล่างก่อนเนาะ อันนี้คือชั้นล่างนะคะ แล้วก็ชั้นบนเขาก็จะมีขาสูงแบบนี้เนาะ เราจะเอาไว้ข้างบนเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะหม้ออบลมร้อนของแม่ผึ้งนะคะ ไอ้นี้แม่ผึ้งก็จะใส่ไอ้ตะแกรงเตี้ยก่อนนะคะเพื่อนๆ จะใส่สองชั้นนะคะ ก็จะใส่ตะแกรงสูงไปไว้ข้างบนเพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าลมร้อนเขาก็จะร้อนระอุอยู่ข้างในหม้อเนาะเราก็ แบบว่าข้างล่างเขาอาจจะไม่เป็นผลเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ยังกระทบได้นะคะเพราะว่าเขาก็เป็นตะแกรงแบบนี้เนาะ พอเราอบข้างบนเสร็จแล้วเราก็ค่อย เอ่อเอาข้างล่างขึ้นมาเทนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการอบนะคะเพื่อนๆ เราคอยมาชมกันต่อไปจ้า นี่นะคะกล้วยของแม่ผึ้งก็มีสีประมาณนี้นะคะแต่เขายังไม่ ไม่เป็นสีแดง มากนะคะเราก็จะ อบต่ออีกสัก อีกสักสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนะคะแต่ว่าเราก็จะลดไฟลงเนาะเพราะว่าเขาอาจจะไหม้ได้นะดูข้างๆเขาก็จะเป็นมีไหม้นิดๆนะคะเป็นสีน้ำตาลเนาะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะขออบกล้วยต่ออีก สิบห้านาทีนะคะแต่แม่ผึ้งจะลดไฟลงให้เหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เอา อบต่ออีกสิบห้านาทีเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาชมกันจ้า ไปต่ออีกสิบห้านาทีนะคะก็จะมีสีสันประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีสีแดงขึ้นเนาะ แต่เขาก็ยังไม่ ไม่แดงมากนะคะก็ แม่ผึ้งก็จะมาพลิกกลับข้างเนาะเพราะว่าเราจะต้องอบทั้งสองข้างนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะ อบต่อจ้ะ แม่ผึ้งกำลังไอ แกะเปลือกถั่วอยู่เนาะ ก็จะเสร็จแล้วนะ แม่ผึ้งก็ได้ อบกล้วยถึงเวลาตามที่กำหนดแล้วนะ โอ้โหดูสีกล้วย คิดว่าพอแล้วนะข้างไอ้ที่แม่ผึ้งพลิกกลับเนาะ ส่วนข้างหน้าเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะที่เราอบเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เขาก็จะ หดตัวลงไปเยอะเลยเนาะเพราะว่าเขาถูกความร้อนเนาะเขาก็จะได้ เออได้ระเหยน้ำไปแล้วเนาะ ครั้งแรกแม่ผึ้ง อบกล้วยไป สามสิบนาทีบวกสิบห้านาทีก็เป็นสี่สิบห้า ครั้งที่สองก็ เกือบสี่สิบห้านาทีก็เป็นเก้าสิบนาทีนะคะเพื่อนๆอืมหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ ก็แล้วแต่เราจะปรับการอบเลยนะคะว่าเราจะอบเวลาประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาชมไอ้ที่อยู่ชั้นล่างกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเอา ไอ้กล้วยชั้นล่างออกเนาะตอนนี้แม่ผึ้ง เอาออกนะคะ อันนี้ชั้นบนเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นชั้นล่างนะคะ เพื่อนๆ จะมีความแห้งนิดๆ เพราะว่าความร้อนเขาจะลงไปไม่ถึงนะคะ แต่ไอส่วนชั้นบนนี้แม่ผึ้งจะอบเพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เลยเนาะที่เราได้อบไปแล้วนะคะ นี่นี่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่ผึ้งจะเอาชั้นล่างมาไว้ตรงนี้แทนเนาะ แล้วแม่ผึ้งก็จะเอาส่วนที่เหลือไปไว้ชั้นล่างแทนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆแม่ผึ้งก็ได้เอากล้วยที่อยู่ชั้นล่างนะคะ ขึ้นมาไว้ชั้นบนแม่ผึ้งก็จะอบต่อไปอีกสักประมาณเวลาเอ่อสามสิบถึงสี่สิบนาทีเนาะเขาก็จะเริ่มจะแห้งมากกว่านี้เนาะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นกล้วยกล้วยรุ่นไอ้กล้วยชุดใหม่นะคะ ที่แม่ผึ้งอบยังไม่หมดเนาะก็เหลือเพียงแค่นี้นะคะ ก็แม่ผึ้งก็จะอบต่อไปนะจ๊ะ วันนี้แม่ผึ้งก็ทำวิธีนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เราไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ฝนจะตกแดดไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็ตากในหม้ออบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนาะข้างนอกแล้วก็ข้างในก็มีสีสันสวยงามนะคะ ก็วันนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ผึ้งร้อยเป็ดไลฟ์ด้วยนะคะ เพื่อที่แม่ผึ้งจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อต่อไปจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแม่ผึ้งจะขออบกล้วยให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะมาชิมกล้วยเพื่อนๆดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อืม เหนียวหนึบนะคะเพื่อนๆ